สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะทดลองชุดทดแรงนะครับ กับเรือไฟเบอร์ ลำประมาณ 6 เมตร กับเครื่อง Honda 9 แรงนะครับ ใบพัด 16 นิ้ว โอเคนะครับ นี่ครับนี่เป็นความเร็วรอบเดินต่ำนะครับ ความเร็วรอบเดินต่ำ นี่เป็นเครื่อง Honda 9 แรงนะครับ รถใบพัดขนาด 16 นิ้วก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ก็ กับต่อแบบตรงๆนั้นก็น้ำหนักใกล้เคียงนะครับ ที่แปลงหน่อยก็เป็นท่อนะครับ เป็นท่อสแตนเลสท่อยิงตรง เดี๋ยวผมจะลองเร่งความเร็วดูนะครับ โอเคครับนี่เป็นความเร็วปานกลางนะครับ ก็ ดีกว่านะครับดีกว่าแบบต่อตรงนะครับการใช้ชุดทดมันจะเพิ่มกำลังครับ จากเดิมต่อตรงเราใช้ใบพัดแค่8 นิ้วครึ่ง ก็หัวเชิดประมาณเกือบครึ่งลำ ก็คงจะเป็นกำลังวิ่งก็ประมาณนี้แหละครับ ต้องหาน้ำหนักมาถ่วงหน้าหน่อย น้ำเหมือนเรือสปีดโบ๊ทเลย อันนี้เร่งความเร็วขึ้นมาหน่อยนึง